คนจอดกันเพียบแล้วก็อยู่บนสะพานนะครับ ก็ มาดูคุณลุงนะครับ เขากำลังตกปลาอยู่นะครับพายเรือตกปลาก็ถือว่าเป็นวิถีวิถีบ้านๆนะครับ เฮ้ยพอเรารู้หม่องแล้วว่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราซื้อเบ็ดเลย หากินอย่างเงี้ยโคตรเท่
โก ตะโกกตะโกก
ตะโกกนะปลาตะโกก เจ๋งอ่ะนั่นแหละคุณลุงซุ่มนั่นน่ะเฮ้ยจริงๆแต่ตรงนี้ปลาขึ้นเยอะมากเลยนะครับ
ไม่ใช้ใบไม้เกี่ยว
ใบอันนี้ ใบไม้ใช่ไหม
เออ
รู้อยู่ว่าใบอะไรไม่บอกมันเป็นสูตร อ่าไม่บอกมันเป็นสูตรนะครับ เขาใช้ใบไม้เกี่ยวมันจะมีใบผักบุ้ง ใบสลอด
อ่ะแล้วบอกใหม่
เออว่ะ แล้วก็ ไอใบไอต้นหมูต้นหมาอะไรอะ บอกเลยว่าปลาเข้าโคตรดีนะครับปลากินดีมาก อยากมีเรืออย่างเงี้ย เออต่อตอนเฮ้ย ไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราจะดูซิว่าลุงจะได้กี่ตัวอย่างใหญ่เลยฮะ
แล้วปิ้ง
<laughs> ปกติหาขายหรือหาไปกินครับ
หาขายนี่แหละ
หาขายเนี่ยเหรออืม <laughs> ครับ เนี่ยฝั่งเนี่ยเนี่ยฝั่งเลยกำไปเนี่ย
ฝั่งนู้น ลุงลุงไม่เห็นอะมันอยู่
อ๋อไอ้ปลายนั่นไม่ชะโดก็ไอ้ ตองไก
อ๋อ
ถ้าไอ้นี่เข้าแล้วไอ้พวกนี้ไม่เข้าเลย
อ๋อ อ๋อมันกลัวนะกลัวโดนกินใช่ไหม
อ๋อ รู้กัน
สุดยอดโอ้นี่ตกทุกวันเป็นอาชีพเลยมั้งเนี่ย
ครับถ้าไม่นั่นเราก็ต้องไปไล่มันออก
ไปไล่มันออก
แสดงว่ามันเห็นปลาเล็กชะโดก็จะมากิน
ใช่ครับ
อ่า
ถ้าประสูตรก็ต้องใช้ไอ้
ครับ ปรากฏใช้อะไรตกอะครับ
เหยื่อหมักเนี่ยครับ
เยอะมาก ใหญ่ไหม
อันไหนปรากฏเหรอ
ปรปรากฏอะ
มันก็แล้วแต่ตัวละลูกก็มี
ตัวละโลก็มี
ครับ
ปาด
มีอยู่สี่ตัวมั้งในหางแดง
เหรอ
ห้าตัว
ห้าตัวใช่ไหม
หกตัว
โอ้หางแดง
มีอยู่หกตัว
เอา
แต่ตะเพียนอยู่สองตัวตามตะลิ่งนี่แหละ
ใบอันนั้นนะนะ
ใช่
เออเขาเรียกใบอะไรนะแถวเนี้ย
ใบนอด
ใบอีนอด
อีนอด
<laughs>
รู้จักเลย
อ่าซื้อ
สุภาพหน่อยก็ใบนางนอด
ครับ ใบนางนอดอ่าเอาปอถือ